สวัสดีค่ะ King IT สาขาพาราเดียมวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และมีราคาที่สบายกระเป๋ามากๆเลยด้วยค่ะ
สินค้าที่จะแนะนำในวันนี้คือ Router Wi-Fi AC 2600 รุ่น ARW800 เป็นแบรนด์น้องใหม่จาก King IT ชื่อแบรนด์ AIRPHO ถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่ด้วยความสามารถแล้วถือว่าเจ๋งไม่ต่างจากแบรนด์ใหญ่ ๆ เลย เราลองมาดูกันว่าเจ้าตัว ARW800 มันมีความสามารถอะไรบ้าง เจ้าตัว ARW800 เป็น Wi-Fi AC 2600 มีคลื่นความถี่ 2 ย่าน คือ 2.4 และ 5 2.4 จะวิ่งอยู่ที่ 800 5 จิกจะวิ่งอยู่ที่ 1733 มีพอร์ตแลน 4 พอร์ตเป็นจิกะบิต ช่อง WAN 1 ช่องเป็นจิกะบิต รองรับ speed ของ INTENET 200 เมกะบิต per sec มีเสารับส่งสัญญาณ 4 ต้น สามารถส่งสัญญาณได้ทะลุทะลวงได้ดี และยังมีระบบที่เรียกว่า Beamforming ที่เป็นการส่งสัญญาณหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อโดยตรง ทำให้รับสัญญาณได้ดี และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีระบบที่เรียกว่า MU-MIMO เป็นการรับส่งสัญญาณหลาย ๆ เครื่อง ซึ่งจะต่างจากเมื่อก่อนที่ส่งสัญญาณได้ทีละเครื่อง ทำให้คนใช้งาน Wi-Fi เดียวกันมีช้าบ้าง หลุดบ้าง และด้วยตัว ARW800 มีพอร์ต USB 1 ช่องเป็น USB 2 จึงสามารถแชร์ไฟล์ผ่าน USB ได้เลย พร้อมยังคำสั่ง Parental Control เพื่อป้องกันบุตรหลานในการใช้งาน INTENET ไปในทางที่ไม่เหมาะสม
ครับผมทีนี้มาดูการตั้งค่าหรือการใช้งานของตัวอุปกรณ์ ARW800 นะครับ อันดับแรกมาถึงก็เสียบสาย power เข้าที่ตัวเขานะครับ และนำสายแลนจากตัวต้นทางที่มีINTENET เข้าที่ช่อง WAN นะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ รหัส Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi จะอยู่ด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะครับ สามารถ Connect และใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ครับทีนี้มาลองดูการใช้งานนะครับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ Connect Wi-Fi ของตัว ARW800 นะครับ จะมี 2 คลื่นความถี่ เราเลือกคลื่นความถี่ไหนก็ได้นะครับ ใส่รหัสผ่านลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สามารถใช้งาน INTENET ได้แล้ว ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม
ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นความสามารถของตัว ARW800 น้องใหม่ของทาง King นั่นเอง ที่ราคาแสนถูกเพียง 2,950 แถมด้วยประกันที่บอกได้เลยว่ามีแต่ King IT เท่านั้นที่ให้ได้ ประกันแบบตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณี ราคานี้สำหรับลูกค้าที่รับชมคลิปนี้เท่านั้นนะคะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02-419-0555 www.facebook.com/kingit.network หรือแอดไลน์มาที่ @kingit และเช่นเคยสินค้ารับประกันดีต้องวอยคิงเท่านั้น